ใครว่าดีบอกมาหน่อย ไปละไม่ไหวร้อน ทุกคนเป็นลมหมดแล้วคอยก็สิเป็นลมแล้ว มาแล้วจ้าความสวยของต้นไม้นี่ ความสวยงามของต้นไม้ พี่หนึ่ง ไม่ไปทางนี้นะจะไปทางนี้นะเดินอ้อมนะ เดินที่มืดๆไม่ไปไม่กลัวอันตรายเดี๋ยวนี้ประเทศญี่ปุ่น อันตราย อยู่ไหมพี่หนึ่ง พี่หนึ่งอยู่ไหมพี่หนึ่ง พี่หนึ่งอยู่ไหมพี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่งอยู่ไหม เอ้า ก็คงอยู่นี่แหละมั้งน้องอ้วน เขาคงไม่ไปไหนนะ ฮะ อ้วนอ้วกเหรอ พี่นิดจะไม่ค่อยมาหรอกพี่นิดอะพี่นิดกลัวอันตราย หมู่บ้านประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเงียบอย่างกับป่าช้านะบ้านใครบ้านมันนะ นี่เหมือนรถจักรยานบ้านของเราเลย ยังมีคน อันตรายกว่าป้าอีกไหม <laughs> มีมีมีน้องอ้วนมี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  มีสิ <gasps> เดินมาทางนี้ดีกว่า มีสิน้องอ้วน ทำไมมันมืดวะจอ เอาไหมหกจอเออจอมันมัน โอ้นี่ยังไงแม่ซื้อเบอร์อยู่ได้ไปให้จอมืด ฝนสิบฝนสิตกไหลเลย มีสิน้องอ้วน <laughs> น้องหนึ่งคุณหนึ่ง คิดถึงพี่หนึ่ง คิดถึงพี่หนึ่งถามหา ป้าเดี๋ยวมีคิดถึงป้าสวัสดีค่ะน้องลุงอ๋อน้องลุงส่งอัน อะไรนะอาจารย์ อาจารย์สอน ยูทูบ นะ มาดามมาดามเข้าไปดูบ่อยจะตาย ดูประจำเลย รู้จักกับคุณอ้อมมาก่อน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดแล้วสุดเลิฟจ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรน้องลุง แค่มาคุยเป็นเพื่อนก็ ดีใจแล้ว อันนี้อย่างเนาะกระเป๋าตังค์ใส่มาทิ้งนี่ ไม่ใช่กระเป๋าตังค์ เดินอย่างนี้บางทีได้เงินร่วงนะอย่าบอกให้ด้วย พี่ลุงนภาสวัสดีค่ะจาก น้องอ้วนจุมเบอร์จุมเบอร์ นี่ ใบไม้ร่วงเต็มเลย กดออดก่อนนะ ใบไม้เหลืองไปหมดแล้วร่วงหมดแล้ว เอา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  เอา เอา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  รถมันจีส้นด่ากัน ดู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  อย่างงั้นเดี๋ยวพี่ เป็นหนึ่งเครื่อง เอา เอาไฟเขียวแล้วเราเล่านี่ ป้าดูบ้านหลังนี้ใบไม้เต็มแพทย์ด้วย <sighs> หมอนาบหมอนวดก็มีไม่ใช่หมอ ไก่น้อยร้อยแสน ไก่น้อยร้อยลัก นั่ง นั่งเรือมาเจ้าพี่หนึ่ง <laughs> นั่งเรือมาบอก ป้าบอกให้พี่หนึ่งนั่งเรือไปกี่ปีจะถึงเนาะ พี่หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อยู่ประเทศอีหยังอ่ะ นอร์เวย์บอกอยู่อเมริกาบอก อยู่ไทยบอก ป้าดสิมาขักให้น้องอ้วน ให้เขานั่งไปแบบสัน ต้นสีเหลืองนี่สวยไหม ต้นแปะก๊วยนะเนี่ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน